เสียดาย 7 เซียนใช่ไหม คือเหมือนทุกอย่างมันก็แบบต้องมีการผลัดเปลี่ยนรุ่นไปถูกปะแล้วเท่าที่หนูเอยเสียงไม่ไหวแล้วอะ <coughs> แล้วแบบเท่าที่หนูแบบว่า ได้ไปคุยกับพี่ๆเขามาใช่ไหมพี่ๆเขาก็แบบเหมือนเขาก็มี plan ในอนาคตของเขาแล้ว เช่น บางคนก็จะไปแต่งงาน บางคนวาง plan จะมีลูกอะไรแบบเนี้ย หนูว่าแบบ มันต้องอาจจะถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยน generation แล้วจริง ๆ คือหนูตื่น <laughs> ตื่นเลย หนูตื่นแต่เช้ามาเรียนทุกคนแล้วหนูก็เรียนยิงยาวถึงสี่โมงเลยอะเนี่ย อันเนี้ยคือ gap ที่มาหาทุกคนนี่คือ gap ว่างนะรู้ยังเพราะแล้วเขาว่าหนูว่ามีเรียนต่อตอนหกโมงถึงสองทุ่มใช่ป่ะ แล้วเดี๋ยวอีกสี่ทุ่มมีนัดประชุมอีก สุดยอดไปเลยบอกเลยว่า ถ้าได้ไปมอจริงๆ คอนเทนต์ในวันหนึ่งหนูจะเยอะมากทุกคนอ๋อไม่ดีวันนี้มีซ้อมเต้นด้วยนี่หว่า เอาเลยเริ่มเลย เธอวาง plan อะไรของเธอไว้หรือยัง อืม วาง plan ไว้ว่ามีสองทางว่าจะไปทำงาน หรือว่าจะไปเรียนต่อ อันนี้คือวางแผนไว้สองทาง ประเด็นคือสองทางเลือกเนี้ย เราจะเลือกทางไหน ขึ้นอยู่กับว่าในตอนนั้นเศรษฐกิจเป็นยังไง ถ้าเศรษฐกิจถ้าเศรษฐกิจมันดีแล้ว ก็จะไปทำงานเอาเงิน ถ้าเศรษฐกิจมันไม่ดี ก็เรียนต่อเพราะว่าได้ทุนไง ก็เรียนต่อได้ทุน ก็เรียนต่อเลย เรียนฟรีเยี่ยม อะไรนะเรียนต่อเถอะหมายถึงว่าถ้าได้ทุนใช่ไหม คือมันก็ได้ทุนแหละถูก แต่ว่าเธอต้องเข้าใจก่อนว่าเรียนมันเหนื่อยอะ <laughs> เอาเถอะไปว่าบ๊ายบายแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยว เดี๋ยวรอบหน้าจะมาแบบ มีคอนเทนต์ให้มากกว่านี้แล้วกันนะทุกคน <laughs> วันนี้แบบไม่ไหวจริงๆ รอบหน้าจะมีคอนเทนต์ไหมยังไม่รู้เลยเนี่ย เพราะว่าสิ้นเดือนก็ midterm แล้วอะเอาเป็นว่าไปแล้วบ๊ายบาย จุ๊บ แต่ว่าเดือนหน้า เธอเตรียมตัวรับมือให้ทันเลย เพราะว่าเดือนหน้าคอนเทนต์เยอะมาก เดือนหน้าเธอจะต้องรับมือกับคอนเทนต์เราไม่ทันแน่นอน บ๊ายบายปิดแล้วนะอ๋อรู้แล้วรู้แล้ว